ไม้เนาะอยู่ก็เลยแบบว่ามาไลฟ์ไว้นะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับใครนะคะ ที่นำเข้าไม้ด่างเนาะอันนี้ปุ้ย หมายถึงนำเข้าต้นไม้มาเนาะอันนี้ตอนแรกเนี่ย พอเราตัวนี้เป็น Syngonium Mojito นะคะ เป็นตระกูล เงินไหลมานะคะ แต่ว่าสีนี้ไม่ใช่สีปกติเขานะ อย่างเงี้ยคือมันอบมากนะคะ ก็เลยเพราะว่าอยู่บนเครื่องหลายวัน เขาก็เลยสีเขาก็จะเปลี่ยน แล้วก็เนี่ยค่ะ มีความเฉาด้วยนะ อย่างยอดเนี่ยเฉา เดี๋ยวเราจะ มาฟื้นอันนี้เขากัน พอได้มาเขาก็จะห่อกับ เขาห่อสเปกนัมมอสนะคะ แล้วก็ทิชชู่ แล้วก็ใส่ห่อกระดาษอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันชื้นๆเนาะ กว่าจะมาถึงเราก็ใช้เวลารวมเครื่องก็ประมาณ 5 วันนะ อันนี้ที่เราอันนี้มานะคะ รากก็ยังสมบูรณ์เนาะ รากนะคะ ก็ดูราก อันไหนที่นี่ก็อันนี้ออกเนาะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะเกิดใหม่ได้ นะคะ ท่านี้ก็เสร็จแล้วก็แช่ พอมาถึงนะคะ ต้องรีบ แช่นะคะ วิตามิน B1 นะคะ เพื่อช่วยเร่งรากของเขานะคะ เห็นไหม เป็นแบบนี้ สีนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้ <coughs> อันนี้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูรากเขา นะคะ แล้วก็ทีนี้ เขามีตัวนี้เป็นข้อเนาะ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาจะนี่ยังไง ก็ต้องพอเสร็จแล้วแช่ไอ้นี่วิตามิน B ใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อด้วยแช่น้ำยา กันเชื้อรานะคะ ก็ต้องพอแช่น้ำยากันเชื้อราแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงดินค่ะ ดินวันนี้ที่ใช้นะคะ ก็ใช้เป็นดิน <coughs> ปุ้ยใช้เป็นดินปลูก เป็นแบบนี้นะ ปุ้ยก็ดินโปร่งหน่อยนะคะ ปุ้ยใช้เป็นเพอร์ไลท์นะคะ มีเพอร์ไลท์ มีดิน มีแกลบดิบนะคะ แล้วก็ปุ๋ยนะ แล้วก็มีใส่ตัวกันเชื้อราไปด้วยนะคะ ในดินนะคะ มี สวัสดีค่ะ มากำลังปลูกอยู่เลยค่ะพี่กับช้าง นะคะ ก็อันนี้คือเขาเห็นไหม แต่เขาไม่ตายนะคะ คือเนี่ยเดี๋ยวแต่ว่าต้องใช้เวลาในการฟื้น เราก็ต้องดูว่าเขาประมาณกี่อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะฟื้นเนาะ ประมาณนี้นะคะ <coughs> แล้วก็ทีนี้ เดี๋ยว รอให้เขาแห้ง พอแช่นี้เสร็จก็ต้องรอให้เขาแห้งก่อน อย่าลืมเอา อันนี้ออกไปนะคะ นี่แช่ อย่างตัวนี้เห็นไหม แต่ตัวนี้คือ รากเขาเน่านะคะ ต้องตัดออกนะคะ นี่คือรากเน่า ตัวนี้เห็นไหม แนะนำให้ตัดออกนะคะ เพราะว่าแช่นี้มาเนาะ ก็เลย ตัดเลยค่ะ ตัดออกเนาะเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เขาเป็นรากเน่าอยู่ตลอดไอ้นี่ไป มันจะทำให้ไม้เราตายได้ แต่อันนี้ค่อนข้างเสี่ยง เพราะว่า มีรากแค่นี้นะ เห็นไหม แค่นี้สองอัน ค่ะ นี่นะตรงยอดเป็นไม้เป็นยอดเขา เดี๋ยวปุ้ยจะตัดตรงนี้ออกเลยนะคะ เพราะว่า เรียกว่าอันนี้ไปแล้ว ตัดออกเลย ตอนแรกเขามี4ใบเนาะปุ้ยก็จะตัดออก เดี๋ยวรอดูว่าจะฟื้นยังไงเนาะรอดูนะคะ อันนี้ก็ตัวที่เขาจะแทงหลอดใหม่ออกมา วางไว้ให้เขาแห้งก่อน ตัวกันเชื้อรา อันนี้ก็เอาออกไปนะคะ สภาพก็จะเยินๆหน่อย ช่วงคืออันนี้ก็ค่อนข้างแบบ อันนี้ไม่ใช่สีเขานะ มันคือการมาของ พืช พอการมาจากเครื่องบิน แต่ตัวนี้จะมันนานหน่อยนะคะ การขนส่งอันนี้ รอบนี้นะคะ ตัดออก เหลือ2ใบ ไว้ให้เขาแห้งก่อน ตัวนี้หลายใบมากนะมาดูความสมบูรณ์ของใบ ใบเล็กเนี่ยใบเล็กเริ่มฟื้นแล้ว เพราะว่าเมื่อวานมาอบมากนะคะ พอเรามาแช่วิตามินนะคะ วิตามินเขาก็โตเขาโอเคขึ้น นะคะเขาก็โตขึ้น เป็นซิงโคเนียมนะคะอันนี้ โมจิโตะ Syngonium Mojito นะ ก็รากก็โอเคนะคะ รากโอเค แล้วก็ แต่ใบก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าใบไหนที่มันเหลืองมากก็แนะนำให้ตัดค่ะเพื่อนๆ ตัดทิ้งเลย เพื่อให้เขา มีต้นใหม่มา อัดไว้ค่ะ <laughs> อัดไว้ค่ะ อัดไว้ นะคะ ก็ นี่นะนี่ก็เราตัดนะเราตัดแบบนี้นะคะก็ <coughs> ตัวไหนที่มันเหลืองมากแต่พวกนี้เขาจะฟื้นค่ะแต่ว่าก็คืออาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าจะต้องแบบ เขาก็เหมือนก็ต้นไม้ที่แบบมันอยู่ในเครื่องบินเนาะพอมันอบเนาะเวลาเราส่งเครื่องไม้จริงๆเวลาเราซื้อในประเทศไทยเหมือนกันใต้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเหนืออะไรเงี้ยก็อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยมันก็จะลักษณะคล้ายๆกันบางทีก็3วันทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็แบบนี้แหละที่บอก คือ มาถึงปุ๊บเอาวิตามิน B แช่เขาก่อนสัก15 ถึง 10 ถึง 15 นาทีเสร็จแล้วก็อันนี้ออกไว้ก่อนแล้วก็แช่น้ำยานะคะน้ำยา กันเชื้อรานะคะเพื่อที่จะ เอาไว้ ให้มันเรียกว่ากันเชื้อราเนาะกันรากเขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะรากเน่าจริงๆพวกนี้มันเป็นตระกูล <laughs> จะบอกว่ามันเป็นตระกูล เงินไหลมาค่ะเลี้ยงง่ายมากนะคะ เลี้ยงง่ายมากเพราะว่าแค่ทิ้งไว้ข้างนอกมันก็ยังเกิดเลย ที่บ้านมีเยอะตระกูลเงินไหลมานะอันนี้ก็เลี้ยงพยายาม เลี้ยงก็เลี้ยงให้มันเป็นแบบเรียกว่าอย่าไปเยอะเยอะมากกับต้นไม้เหมือนกันนะหมายถึงว่าถ้าเราเลี้ยงเราก็ต้องดูความอันนี้เขาด้วยแต่ว่าไม่ต้องแบบ ซื้ออะไรที่มันอันนี้มากหรอกค่ะทุกคน มันมีวัสดุที่เราสามารถใช้ได้นะใช้แบบเลี้ยงให้มันง่ายๆ ต้นไม้ เราทำมันก็จะมีความสุขนะเวลาที่ เห็นไหม ตัวนี้จริงๆถ้าเพื่อนอยากจะตัดเพื่อนๆอยากจะตัดออกก็ตัดได้นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไม้ด่างค่ะคุณเพลิน ก็ อ๋ออัดไว้พอดูได้ค่ะพี่วันนี้พี่ช้างปุ้ยวันนี้คือปุ้ยแบบไปเอาไม้ด่างมาเมื่อวานเนาะปุ้ยทำนำเข้าไม้ด่างค่ะเผื่อใครสนใจเนาะสามารถที่จะแบบว่า สั่งได้นะเราปุ้ยนำเข้ามาแล้วก็ แล้วทีนี้ก็วิธีแบบถ้าอันนี้เราก็ต้องเอา มีเนี่ยอย่างเงี้ยคือเหลืองแบบเหลืองเพราะที่แบบอยู่ในนี้นะ คือจะตัดออกก็ได้หรือว่าจะลอง อย่างปุ้ยเองปุ้ยจะลองนะหมายถึงว่าปุ้ยจะ ปลูกเข้าไปทั้งแบบอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นแบบ ก้านที่มันแบบว่าเน่ามากเน่าอ่ะเหมือนจะเน่าอย่างเงี้ยปุ้ยก็จะเอาออกแต่ว่าถ้าเป็นก้านที่เขายังแบบเราเห็นว่าเขาแข็งแรงอ่ะ ปุ้ยก็จะไม่เอาออกนะแต่ว่าปุ้ยจะให้ ปุ้ยจะลงไปเลยแล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดเขาไม่โอเคปุ้ยก็ตัดเขาออกอันนี้ก็ปลูกต้นไม้ก็ธรรมดานะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งทั้งหมดมี 2 6 ต้นนะคะแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งนะคะ ให้แห้ง <coughs> ปล่อยให้ต้นแห้งก่อน คราวนี้เราก็มาผสมลงดินนะคะดินเนี่ยสูตรใครก็สูตรมันนะ <laughs> สูตรใครก็สูตรใคร ตอนอันนี้ปุ้ยใช้ ที่บอกไปเมื่อต้นแล้วเนาะว่า จะมีดิน ดินร่วนนะคะ แล้วก็ มีเพอร์ไลท์ ผู้ใช้เพอร์ไลท์ มันก็จะโปร่งอะค่ะ เพอร์ไลท์ก็จะเป็นไอ้ฟอง ไอ้นี่ภูเขาไฟอะ แล้วมีแกลบเนาะ เพื่อให้มันโปร่งนะคะ มีปุ๋ยมูลไส้เดือนนะ ที่ใส่เข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือใส่ไว้แล้วนะคะ อึ๊บ เดี๋ยวไปจะ อันที่แห้งแล้วเราก็เอามาลงได้เลย ต้นนี้ก็น่าจะอันนี้ละ ใบนี้ก็จะเหลือแค่ใบเดียว นี่ปุ้ยก็จะตัดออก นะคะ ตัดออกแล้วนะใบนี้ ตัดออกแล้วค่ะ ความด่างของ ต้นนะต้องดูความด่างว่าเขาด่างไหมก็ต้องดูที่ต้นนะคะ แล้วก็ลง ปุ้ยก็ลงดินเลย เดี๋ยวจะมาอัปเดตผลให้ดูนะคะว่า ตอนที่แบบไอเนี้ยวันแต่ละวันมันเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวอัปเดตให้ทุกคนดู อย่างอันนี้ก็ จริงๆอันนี้มันปลูกได้ทั้งในดินแล้วก็ ในน้ำนะ เดี๋ยวรอจริงๆมันมี2ข้อ ข้อเขาตัดได้ แต่ว่ารอให้ แข็งแรงก่อนเนาะ เดี๋ยวเผื่อใครสนใจก็มาแบ่งได้นะ ประมาณว่า ลงอย่างนี้มาก เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะขึ้นมาไหม นี่ก็เสร็จไปหนึ่ง นี่เป็น Syngonium Mojito ค่ะ ใบจะเป็นแบบนี้ เขาจะออกขาวนะ ไม่ใช่สีเหลืองนี้นะ เหลืองคือเหลืองจากการขนส่งนะคะ ต่อมา อันนี้เราใส่ไว้แล้ว อันนี้ก็ ต้นที่สอง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่า อัปเดตนะคะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เดินทาง ประมาณรวมอันนี้ก็ประมาณ5วันเนาะ มาถึงเรา นี่ก็ประมาณ5ต้น แห้งแล้ว แห้งแล้วเราก็ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เขามีหลอดใหม่เนาะ เสร็จไปอีกหนึ่งต้นนะ รอติดตามผล อันนี้มันขึ้นรากดีแล้วเนี่ย รากเขาโอเคอยู่
ไปเขาซ้ำเขาเลี้ยงของเขาเลยกู
แล้วก็ อีกสองกระถาง แบบนี้ต้องตัด ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้จะมีความเสี่ยงตรงนี้ เห็นไหม คือมีรากแค่สอง อันเนี้ย เดี๋ยวลองต้องดูก่อน แต่ว่าใบ ต้นเนี้ยค่อนข้างไซส์ใหญ่ พอไซส์ใหญ่เนี่ยเราต้องมาดู เขาก็เลยแบบว่าดู เหมือนแข็งแรงอะ เหมือนแบบอันนี้มากกว่า ทนกว่า แต่เดี๋ยวรอดูว่า ความ เขาจะฟื้นเร็วกว่าไหมนะคะ คือ หลายๆต้นเนี่ยอย่างพวกบอนกระดาษ พวกอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบอันนี้เหมือนกัน ต้นใหญ่ถ้าถูกตัดไอ้นี่ไป ตัดรากหรืออะไรเงี้ย เขาก็จะฟื้นช้า โอเค น้องไอดิน มาตักน้ำให้หน่อยครับ ต้องการคนตักน้ำใส่บัวให้ครับ นี่ก็จะเป็น เร็วครับ นี่ต้นสุดท้าย อันนี้คือเราใส่กระถางไปแล้วนะ คุณอาใส่กระถางไว้ให้
น้ำไหน
น้ำในโอ่งค่ะ ขอน้ำฝน
เยอะเลยเนี่ย
อ่ะ
เหลือเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เยอะค่ะ
โอ้ย เยอะแหละ
โอ้ยลืมอันนี้
น่าจะทำต่อเลยนะหรือจะทำแค่นี้
ทำต่อให้เสร็จค่ะ
ไม่
เอากระถางให้แม่หน่อยเร็ว เอ้ยน้ำเร็ว
น้ำไหนอะ น้ำเนี่ยเนาะ
ๆค่ะ ตักมาให้หน่อย
เข้าไปยัง
คุณครูไปแล้ว
มาคนที่มาเรียนอะ
ครับ คุณครูไปแล้วก็เป็นคุณครู คุณครูสอนโอเปร่าเลยนะดิน ครูสอนโอเปร่า
นี่ครับ
thank you ครับ
เมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้ย่าผัดอะไร ย่าทำอะไรกินเมื่อกี้
ไม่ได้ผัดอะไรนะ
ทำไมได้กลิ่นหอม
บ้านย่าหยุยป่ะ โอเค นี่ต้นสุดท้ายของซิงโกเนียมนะคะ ตัวนี้เป็น Syngonium Mojito นะคะ เป็นไม้ข้อ เขาตัดยอดอ่ะ ตัดยอดแล้วก็ตัดข้อ โอ้โห หกเลย โดน นี่เรียบร้อยค่ะ นี่ก็ได้ทั้งหมด 5 กระถาง เดี๋ยวรอติดตามผลจะมาไลฟ์ให้ดูอีกทีนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยค่ะ